อันนี้มาเนี่ยอย่างกับเจ้า
มาเริ่ม
ในเลยอยู่บอก
ใช่
ห้องประชุมอยู่
ไปเปิ่นก็บ่รับโทรศัพท์อะเจ้า
ครับ
เจ้า บ่ฮู้ว่าเปิ้นอยู่ที่ไหนเจ้า
ครับครับ จ้าว่าจะเข้าไปดูตอนแมลงอ่ะเนาะ
เจ้า
มันบ่อยู่อยู่
แล้วแล้วก็เปิดเปิดแจ้งมาทางคุณแม่ครับไปดูแล้ว
คือเอาพ่อแม่มาประกบเด็กโตที่หูนะ
ครับ
พ่อแม่ของไอ้ปลาลัดเนี่ย
ครับไปถึง
ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ปลาลัดเนี่ยแหละ
อ๋อคำว่าตั้งกรรมการ ก็ในส่วนของตอนนี้ก็เหมือนกับ ในส่วนของเขาก็คือในเรื่องของการกำหนดประเด็นและก็เรื่อง เชิญเนาะอยู่ระหว่างการการเชิญที่มัน
ไอ้ ผู้กองบอกว่าที่น่าจะได้ จะได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปเกี่ยวกับด้านวินัยด้านไหนเนาะ
ครับ ครับครับก็เรื่องของ
ก็บ้านป้าเดี๋ยวนี้ผม
อ๋อ
ผมผมเรียนกันผมโสเนาะ
ครับ ครับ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 
ซึ่งมันมันมันรู้สึกมันจะ มันจะปล่อยกับประเภทนี้คือรอนไปอยู่คนเดียวเนี่ย
ครับ
รอนไปอยู่คนเดียวเนี่ยจะต้องมีคนต้องคอย ประคบประหงมอยู่ประมาณเนี่ยแต่มาเจ้าของจากนักเรียนทั้งหลายหมู่เพื่อน บ่มีใครครบเลยจบเลยจบแล้วครับ ครูคอยปกครองบอกว่ามีอย่างบอกอย่าไปเป็นพยานให้หมดครูปกครองเรียนในรัฐนะ
ครับครับ
มันยังเอาอย่างผมว่าเนี่ย ยังจนนักการเดี๋ยวผมไปหาผู้ว่ากัน
อ๋อ
เอาเห็นเลยเอาเอาหัวลงเลยแล้วก็เสนอข่าวเลย
ครับครับ ครับ
ไทยพีบีเอสนี่นะบอกเสนอข่าวเลย
ทางวัดเฮ้ยช่วยรายการที่พูดแล้วครับเนาะ
ช่วยนะช่วยรายการนะช่วยกัน
ครับ ครับ
ก็เลยมาพอดีมาเนี่ยก็เลยมาไปพบ
อ๋อครับ อื
หมู่เพื่อนเพิ่นว่าเจ้า
มอืม
แม่เพื่อนนี่ว่ายังอยู่
แชทหาอยู่ตลอดเลยเจ้า
อ่าเราไม่ทันประลัดฟังเบื้องต้นไม่
เจ้า
แล้ว
ได้พูด
จะปรึกษาปลัดตลอดเลย
ประเดี๋ยวนี้ไปฮู้ว่าไปอยู่ไหน
เจ้าบ่ฮู้ว่าอยู่ไหน
ฮู้ ฮู้ก็อ๋อ
บ่ฮู้ว่าเจ้าว่าอยู่หอไหนพักอยู่ที่ไหนเจ้า เจ้า
อืม
ถ้าจะป้านี่ก็จะไปป้าที่โรงเรียนได้อย่างเดียวเจ้าแล้วเปิ่นจะบ่ยอมบอกอะไรอย่างเลยเจ้าบ่ยอมบอกข้อมูลอย่างเลยถ้าจะอู้อย่างแต่ละคำหรือว่าจะตอบอย่างนี้เปิ่นก็จะแชทหาปลัดประกาศสิทธิ์อยู่ตลอดเลยเจ้า
ครับ ครับ อืม ครับครับ
เจ้า
ครับก็ ในส่วนของอำเภอเนี่ยเดี๋ยวก็ ในเรื่องของกรรมการสืบสวนก็ตามที่ผู้ว่าแต่งตั้งมาเนาะเดี๋ยวก็จะดำเนินการต่อไปครับ
เจ้าเจ้าก็แปลกใจเนาะอยู่อันทำงานอยู่ที่อำเภอมีความยุติธรรมสำหรับแม่ คนธรรมดาเนี่ย
อืมครับก็ยินดีครับก็ผมจะดำเนินการสืบสวนสอบสวนไปตามนั้นนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า
ในเรื่องคดีก็ว่ากันในเรื่องของพนักงานสอบสวนเนาะ ครับ
ไปแจ้งความมาแกก็เข้ามาหาลูกสาวเจ้า
อืม
เจ้า ตั้งแต่นั้นลูกสาวเลยเปลี่ยนจากเป็นครอบครัวกลายไปเป็นทั้งฝ่ายปลัดคุณหมดเลยเจ้าเขาก็บ่ฮู้ว่าเปิ่นกอมหรือว่าอู้สอนจะได้เอ็นลูกสาวไว้เจ้าลูกสาวเจียเขาหมดเลยมาเดี๋ยวนี้เจ้า
ครับ
บ่เป็นมาทั้งครอบครัวเลยเจ้า
อืม
เจ้า
ก่อนยังไงผมไปที่ปโสมา